สวัสดีค่ะ พบกับช่องของชาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาคาเฟ่ที่มีชื่อว่า The Art Cafe and Coffee Lab นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ นี่นะคะก็หาไม่ยากเลยนะคะ เป็นทางไปหาดนราทัศน์นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นสไตล์โล่งๆนะคะ เป็นไม้ๆแบบนี้นะคะ น่านั่งอบอุ่นนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟนะคะ และยังมีอาหารอร่อยๆนะคะ อย่างเช่นสเต็กนะคะ และที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งที่นี่ก็จะใช้เนื้อ dry age นะคะ แล้วก็มีซอสสูตรลับเฉพาะ แล้วก็ขนมปังของเขาเป็นขนมปังทำเองนะคะ อันนี้ก็พาไปให้ชมบรรยากาศภายในร้านนะคะ ว่าร้านน่านั่งมากนะคะ ซึ่งปกติชาก็จะชอบมากับลูกชายนะคะ เพราะลูกชายชอบทานแฮมเบอร์เกอร์ที่นี่นะคะ ที่นี่อร่อยกับทุกอย่างเลยนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ แต่ว่าชาชอบเป็นพิเศษคือเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะคะ และบางสุดสัปดาห์นะคะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะคะที่ชาพูดถึงนะคะ อันนี้เป็น double cheese burger นะคะ และอยากจะบอกว่าความพิเศษของร้านนี้นะคะ ซึ่งบางสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะมีการแสดง art ต่างๆนะเป็นภาพวาดเป็นงานศิลปะต่างๆนะคะ บนชั้น 2 นะคะเผื่อใครที่ชอบอะไรแนวนี้ก็สามารถมาแวะชมที่นี่ได้นะคะ เป็นร้านที่อยากจะแนะนำอีกร้านหนึ่งในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเลยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ชาดื่มวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เสาวรสนะคะ ก็จะขมๆ เปรี้ยวๆ อร่อยกำลังดีเลยนะคะ สดชื่นทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็น double cheese ของชาเมื่อกี้นะน่าทานมากนะคะ ชีสเยิ้มๆเลย และที่พลาดไม่ได้นะคะ ที่นี่ก็มีของหวานนะคะ เป็นคัสตาร์ดนะคะ อร่อยหวานไม่มากนุ่มๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ